สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับวันนี้เราติดตั้งชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับยี่ห้อ PSI ครับ วันนี้เราติดตั้งที่อำเภอสารภีครับจังหวัดเชียงใหม่ครับหมู่บ้านรีเจ้นท์สามครับบ้านคุณริสานะครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ เป็นชุด PSI ครับ on grid ครับใช้ไฟตอนกลางวันเยอะครับ ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับตัวนี้ครับ วันนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค ครับ ขั้นตอนแรกครับบนหลังคา ซี แพ็ค ครับต้องเปิดแผ่นหลังคาขึ้นมาครับ วัดระยะก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เปิดแผ่นหลังคาขึ้นมาครับ ทำการตัดแต่งเจียครับเพื่อที่จะยึดตัว loop clamp ลงไปนะครับสำหรับ แผ่นหลังคา ซี แพ็ค ครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัว loop clamp ครับ นี่ครับเอาไว้ยึดติดกับตัวแปรนะครับ นี่ครับตัวแปรจะวิ่งยาวครับ นี่ครับจะวิ่งยาวแถวนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะยึดตัว loop clamp ลงไปครับ ตัว loop clamp ครับจะหนีบกับตัวแปรนะครับ นี่ครับปาดแผ่นฟอยล์นิดหน่อยครับ นี่ครับเสร็จแล้ว นำตัว loop clamp ครับลงไปครับ นี่ครับตัว ตัว loop clamp จะล็อก นี่ครับล็อกกับตัวแปรครับเสร็จแล้วก็ยิงน็อตลงไปครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ขั้นตอนการยึด loop clamp บนหลังคา ซี แพ็ค นะครับตรงนี้เราจะตัดแต่งเจียนะครับเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นหลังคาลงมาปิดครับ นี่ครับ หลังคาก็จะเรียบเนียนครับเหมือนเดิมครับ ถ้าตัดแต่งเจียแล้วหลังคาก็จะปิดมิดชิดนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งครับตัว loop clamp ครับบนหลังคา ซี แพ็ค นะครับ วันนี้ติดตั้ง สองแถวครับแถวละสามแผงนะครับ
นี่ไม่ใช่นี่ เอาลงนี่เลยมา
นี่ครับหลังคาครับหลังคา ซี แพ็ค ครับจะมี ตัวนูนออกมาครับตรงปลายหลังคานะครับเราต้องตัดแต่งเจียก่อนหนึ่งข้างครับเพื่อที่จะยึดตัว loop clamp ลงไปครับ ครับตัดแต่งเจียครับหนึ่งข้างครับเพื่อที่จะยึดตัว loop clamp ลงไปครับตัวนี้จะทับกับตัว loop clamp นะครับ นี่ครับแล้วก็เอาไปใส่ตรงตำแหน่งครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นหลังคาครับลงมาใส่ไว้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ คลายคลาย loop clamp ตัว loop clamp ครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับ วันนี้ติดครบเซตเลยนะครับ นี่ครับตัว loop clamp นะครับจะยึดติดกับตัวแปรครับนี่ครับแปรเหล็กครับวิ่งยาวตรงนี้ครับ นี่ครับเกี่ยวลงไปครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ ทุกตำแหน่งครับเสร็จแล้วนำแผ่นหลังคาลงมาครับตอนนี้เราตัดแต่งเจียไว้แล้วนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับหลังคาก็จะไม่โก่งขึ้นมาครับเรียบเนียนเหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกตำแหน่งครับ เนี่ยครับตอนนี้ครับ ทำการยึดตัว loop clamp ครับ นะ เนี่ยครับตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดตัว loop clamp ครับ ใกล้จะครบตามตำแหน่งแล้วนะครับ ทุกตำแหน่งครับก็ต้องเช็คชัวร์ครับ ต้องไม่มีน้ำเข้านะครับหลังคาต้องไม่โก่งขึ้นมาครับ แน่นหนาครับ ตอนนี้ครับยึดตัว loop clamp ครับ ใกล้จะเสร็จ ครบทุกตำแหน่งนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดตัว loop clamp นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการนำรางเลียวครับนี่ครับตอนนี้เราวัดรางเลียวไว้แล้วนะครับ นำรางเลียวขึ้นมายึดติดครับกับตัว loop clamp ครับที่เรายึดไว้ครับ นะครับขั้นตอนการยึดรางเลียวนะครับ นี่ครับรางเลียวจะมีร่องครับสำหรับยึดตัว loop clamp ตัวนี้นะครับข้างบนครับเอาไว้วางแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ยึดตัว mid clamp end clamp ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ตรง loop clamp ครับง่ายๆครับนี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปให้แน่นนะครับ แบบนี้ครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ ล็อกเข้าไปให้แน่นครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับขั้นตอนการยึดรางเลียวครับวันนี้เราติดตั้ง รางเลียวครับ สี่แถวครับ
อันนี้หอบแต่ระบาดไม่ใช่หอบมือไม่กุ้ง
นี่ครับตอนนี้กำลังทำการยึดรางเลียวนะครับ
แม่ผมไม่แอผมหอบอ่ะ
นี่ครับ แน่นหนาครับ เช็คชัวร์ครับนี่ครับ นี่ครับแน่นหนานะครับหลังคาไม่โก่งครับนี่ครับ นะครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อนะครับ ชุดนี้จะอยู่ใต้ฝ้าเพดานนะครับ นี่ครับ เดินท่อเหล็กครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เดินท่อใต้แผงครับ วันนี้หลังคาซีแพคกับเดินท่อใต้แผงลอยไว้ใต้แผงนะครับ เนี่ยตรงนี้ ทำการเชื่อมต่อครับ เนี่ยพ่วงลงมาครับ ลงไปที่ชุดควบคุมนะครับตรงนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับเดินท่อครับติดตั้งชุดรางเลียวครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินสายนะครับร้อยสายลงไปที่ชุดควบคุมนะครับ เนี่ยตอนนี้ครับ กำลังทำการเดินท่อครับลงมาครับท่อภายนอกครับก็ต้องเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับ ท่อเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับตอนนี้ครับเดินท่อครับจากบน หลังคาครับ ลงไปที่ชุดควบคุมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายครับ เนี่ยชุดนี้เป็นชุดสายพ่วงครับ นี่ครับ วันนี้ครับเราติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับหนึ่งสตริงครับสาย พี วี ที่เราใช้ครับสาย พี วี เบอร์สี่ square mil ครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับเส้นนี้เป็นสายกาวครับสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ ทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับมาที่ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ วันนี้หกแผงครับหกแผงก็สามร้อยโวลต์ครับสาย พี วี ครับ ทนแรงดันได้สบายครับเดินสายประมาณ ยี่สิบเมตรครับวันนี้ครับ เดี๋ยวลงไปที่ชุดควบคุมนะครับ เนี่ยขั้นตอนนี้กำลังทำการร้อยสายครับ เนี่ยตอนนี้ครับกำลังทำการร้อยสายครับลงไปที่ชุดควบคุมนะครับนี่ครับ ช่วงโค้งช่วงงอครับก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายครับ ลงไปที่ชุดควบคุมครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับต้องเข้าหัว ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ สอดพินเข้าไปที่คีมย้ำนะครับ นี่ครับย้ำเข้าไปให้แน่นครับ นี่ครับเสร็จแล้วเช็ค ที่รอยย้ำครับนี่ครับ สอดสายสอดหัว ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ นี่ครับเช็คครับ ถ้าดันสุดแล้วจะดึงไม่ออกครับ ใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับขั้นตอนการล็อกหัว ซี โฟร์ ครับจะมีตัวล็อกอยู่สองตัวนะครับตัวด้านหน้าอยู่กับที่ครับ หมุนท้ายนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับนี่ครับเข้าหัวตัวผู้ครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยนะครับเช็คพินด้านในครับ เช็คท้ายครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ขั้วบวกครับ ฝั่งนี้ ขั้วบวกครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับเสียบพินเข้าไปที่คีมย้ำครับ สอดสายเข้าไปครับ ย้ำให้แน่นครับ เช็คชัวร์ครับ นี่ครับเช็คที่รอยย้ำครับ ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับเสร็จแล้วจะดึงไม่ออกนะครับเช็คชัวร์อีกทีครับนี่ครับดึงไม่ออกครับใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ ขั้นตอนการล็อกหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับตัวด้านหน้าอยู่กับที่ครับ ตัวด้านหลังครับหมุนครับสายจะต้องไม่หมุนตามนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับฝั่งนี้ครับขั้วบวกครับตัวเมียครับนี่ตัวเมียไม่มีเดือยครับเช็คพินด้านในครับ เช็คท้ายครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ครับยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับรับแสงได้สองด้านครับฝั่งนี้ด้านหลังครับ ฝั่งนี้ด้านหน้านะครับนี่ครับ ตอนนี้จะวัดแรงดันครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับ นี่ครับตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สี่สิบห้า โวลต์ครับนี่ครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนขึ้นทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมดหกแผงครับแล้วก็วัดแรงดันทั้งหกแผงเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เต็มรถเลยครับ ตอนนี้มีหกแผงครับที่จะใช้งานนี้ครับ แผงรุ่นใหม่ครับ ยี่ห้อ PSI ครับได้ฉลากเบอร์ห้าครับจากกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเป็นแผง tier หนึ่งนะครับ แผงจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับนี่ครับ ตอนนี้ครับพร้อมจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ มาแล้วครับแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่หนึ่งครับตอนนี้ครับ มาแล้วแผงที่หนึ่งครับ เนี่ยแผงที่หนึ่งครับ
มันเลือกแฮม
เนี่ยเราใช้ตัว N clamp ครับในการยึดจบนะครับแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับ นี่ครับตัว N clamp ครับตัวยึดจบครับยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับ เนี่ยแผ่นที่สองครับขึ้นมารอแล้วครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเราเล็งระยะแนวเชือกครับนี่ครับ นี่ครับแผ่นที่สองครับมาแล้วครับ วันนี้ครับเราต่ออนุกรมกันครับทั้งหมดหกแผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ล็อกช่วงต่อหัว ซี โฟร์ ครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับ เพื่อความปลอดภัยครับและยืดอายุการใช้งานครับ ล็อก cable tie ครับไว้ใต้แผงนะครับ cable tie ครับทนอุณหภูมิได้แปดสิบห้าองศานะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับร้อนสุดๆก็ไม่เกินเจ็ดสิบองศานะครับ นะครับ cable tie อยู่ใต้แผงครับไม่โดนแดดไม่โดนฝนเหมือนกันครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่สองครับ
ปล่อยเนอะ
แผ่นที่สองครับเราจะมีตัวยึดระหว่างแผงครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัวมิดแคมนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปชิดครับ
หนึ่งสองสาม
เล็งระยะแนวเชือกครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ครับแนวเชือกครับ
ดึงดึง ดึงดึง ต้องไหมล็อกแล้วบอก ฮะ
นี่ครับถ้าตรงก็ล็อกเลยครับ
พยายามขึ้นหน่อย หน่อย ล็อก
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่สองครับ แผ่นที่สามครับมาแล้วครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ วันนี้เราติดสองแถวนะครับแถวละสามแผงนะครับ นะครับขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่ห้าครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับแผ่นที่หกครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ โอ้โห แรงยังเหลือครับ วันนี้อากาศดีครับ แดดไม่ร้อนครับฝนไม่ตก เนี่ยครับแผงด้านหลังครับ ประโยชน์ของแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับระบายความร้อนใต้แผงได้ดีครับ เหมาะสำหรับ หลังคาทุกประเภทครับแต่ว่าถ้าเราเป็นหลังคาเมทัลชีทครับสีลูซิงครับจะผลิตไฟได้เพิ่มได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เดียวอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บฟังมาเต็มงงเลย
นี่ครับ ถ้าแผง เป็นหลังคาเมทัลชีทครับผลิตไฟเพิ่มได้ครับห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
มือ ได้ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นหลังคาทั่วไปครับที่ไม่ใช่เมทัลชีทสีลูซิงครับก็ผลิตไฟเพิ่มได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ที่ทิศทางและองศาของแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับการผลิตไฟครับ นี่ครับตอนนี้แผงที่ห้าครับ นี่ครับ
สมัยก่อนผมไป
นี่ครับแผงนี้แผงที่หกครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ต่ออนุกรมกันครับหกแผงครับ นี่ครับใต้แผงก็ ล็อกชุดหัว ซี โฟร์ ครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานครับ
ยามนี่ผมบ่มีอ่ะเป็นตัว
นี่ครับใช้คีย์บันท้ายครับ ตัวอุณหภูมิได้แปดสิบห้าองศาครับ อยู่ใต้แผงครับสบายครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นลงมาครับ ช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็จะมีตัวมิดแคมครับนี่ครับ ตัวล็อกระหว่างแผงครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับอยากลงที่ ขอบแผงครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับมีหมุดเล็กๆครับ นี่ครับ จะใส่ระหว่างแผงครับเพื่อเชื่อมต่อเวลาต่อสายกาวครับ
หนึ่งสองสาม
ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ
หนึ่งสองสาม
บ่ได้โกนพี่บ่ได้โกนอ่ะที่มาอันนี้นะ
เอาล็อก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 
ล็อกเลยอ่ะ
ล็อกเลย
นี่ครับถ้าตรงก็ล็อกเลยครับ
หัวใหม่นี่โอ้ใจดีอยู่ด้วย
หัวเกาอย่าง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวยึดจบครับตัว end clamp ครับ นี่ครับใส่แผ่นแรกได้แผ่นสุดท้ายครับ ตัว end clamp ครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ นี่ครับนี่ชุดสายกาวครับ ตัวนี้ครับ ตัวเชื่อมต่อชุดสายกาวครับตัวล็อกกาวนะครับ จะเชื่อมต่อเข้ากับชุดรางเดียวครับวันนี้เรา ใส่รางเดียวไว้สี่ชุดนะครับสี่เส้นครับก็ต้องใส่ตัวล็อกกาวทั้งสี่ตัวครับนี่ครับ ครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับ นี่จะเชื่อมต่อลงไปครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับ
หลังพี่เนี่ยตีอีกอะ
จะมีหมุดเล็กๆครับอยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้ end clamp ครับมีหมุดอยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ เราจะใช้เป็นสายกาวนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ก่อนที่จะยึดลงไปครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปที่ร่องยึด สายกาวนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปครับ นี่ครับล็อกเข้าไปให้แน่นครับ รูดให้ตึงครับ ใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างนะครับ ชุดรางเดียวมีกี่ชุดนะครับต้องใส่ สายกาวเข้าไปครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เนี่ยปอกให้สายทองแดงนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปให้แน่นครับ ดึงให้ตึงครับ
ห้าหมื่นร้อยตังดึงแหมใส่ลงมาร้อยจุดศูนย์
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับวัน นี้ครับติดตั้งชุดสายกาวครับเพื่อความปลอดภัยครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ประมาณสามสิบองศานะครับไม่ต้องใส่ ตัวระบายน้ำนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับยึดสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงมาทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งครับ ชุดควบคุมครับตู้ combiner ครับตัวนี้ครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับติดตั้งชุดรางไวเวครับก็ทำการเดินท่อร้อยสายครับจากข้างนอกครับเข้ามาครับ เนี่ยครับตอนนี้ติดตั้งแล้วนะครับตู้อินเวอร์เตอร์ครับ สามจุดสาม เค ดับเบิลยู ครับตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้ตู้คอน sumer ครับมาลูกค้าครับ เนี่ยตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อครับชุดสายครับ จากตู้ combiner นะครับแผงจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาที่ อินเวอร์เตอร์ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับตอนนี้ครับทำการเชื่อมต่อครับชุดสายครับเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์ครับเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับเสยกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ครับ string ที่หนึ่งครับวันนี้เราติดตั้งหนึ่ง string ครับนี่ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับตัวนี้เสยกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับชุดนี้เราทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยทำการเชื่อมต่อครับสายเข้ามาที่ อินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ครับเป็นชุดไฟ ดี ซี ครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับของอินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับโดยแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าครับชุดนี้เป็นชุดไฟ เอ ซี ครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ครับเนี่ยครับอินเวอร์เตอร์ครับผลิตไฟได้ครับเสร็จแล้วก็จะผลิตย้อนกลับเข้ามาที่ชุดตู้คอน sumer มาลูกค้าครับ เนี่ยครับเราใส่เบรกเกอร์ ดี ซี ไว้เบรกเกอร์ เอ ซี ไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ครับก็จะผลิตเข้ามาใช้ครับในชุดควบคุมนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับ การไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ สมมุติว่าใช้ไฟภายในน้อยครับโซลาร์เซลล์ครับก็จะผลิตเท่าที่ใช้ไฟภายในเท่านั้นครับ จะไม่ผลิตเกินครับ ตัวนี้เป็นกันย้อนครับ ไม่มีไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับผม ชุดนี้จะใช้ได้ทั้งระบบครับภายในบ้านครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งครับชุดควบคุมครับ ตู้ combiner ตัวอินเวอร์เตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการทดสอบระบบนะครับ นี่ครับ มาเช็คที่มิเตอร์นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มิเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับนี่ครับหรือว่าหมุนนิดหน่อยครับ เปิดแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับ หมุนแค่นี้ครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครับ บ่ายหนึ่งโมงครับ นี่ครับ หมุนนิดหน่อยครับ เนี่ยแทบจะไม่หมุนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนใช้ไฟฟรีครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการทดสอบระบบครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ชุดนี้นะครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ เป็นชุด on grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับยี่ห้อ PSI ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้ทั้งหมด หก แผงครับ แผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งครับที่อำเภอสารภีครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ หมู่บ้าน รีเจ้นท์สามนะครับนี่ครับ บ้านคุณลิสาครับผมนี่ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มนะครับ เราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณคุณลิสาครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ มีปัญหาแก้ไขเพิ่มเติมครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ขอบคุณครับ